สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน พบกันอีกครั้งนะคะค่ะสำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนสมการพาราโบลา y เท่ากับ a x ลบ s ทั้งหมดยกกำลังสองบวก k นะคะ เมื่อ a ไม่เท่ากับ 0 และ s เป็นค่าคงตัวนะคะมาดูที่ตัวอย่างที่ 5 กันเลยค่ะ y เท่ากับนะคะเศษ1ส่วน3 x ลบ s ทั้งหมดยกกำลังสองลบ2และ y เท่ากับลบในวงเล็บ x บวก1ทั้งหมดยกกำลังสองลบ3นะคะ เหมือนเดิมนะคะ เราจะแทนค่า x ด้วยค่าที่เป็นลบนะคะ ค่าที่เป็น0และค่าที่เป็นบวกเพื่อหาค่า y นะคะ เมื่อเราแทนค่า x ด้วยลบ3นะคะสำหรับวันนี้ครูพรจะไม่แสดงให้ดูแล้วเนาะแทนค่าปกติเลย เมื่อแทนค่า x เท่ากับลบ3เราจะได้ค่า y เท่ากับ 3.33 นะคะ เมื่อแทนค่า x เท่ากับลบ2เราได้ค่า y เป็น 1 เมื่อแทนค่า x เท่ากับลบ1เราจะได้ค่า y เป็นลบ 0.7 ซ้ำนะคะ เมื่อแทนค่า x เป็น 0 เราได้ค่า y 1.7 ซ้ำนะคะ เมื่อแทนค่า x เท่ากับ 1 นะคะ เราได้ y เท่ากับลบ2เมื่อแทนค่า x เท่ากับ 2 ได้ y เท่ากับลบ 1.7 ซ้ำนะคะ เมื่อแทนค่า x เท่ากับ 3 เราได้ค่า y เท่ากับลบ 0.7 ซ้ำนะคะสำหรับฝั่งนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าตรงกลางค่าตรงกลางเนี่ยก็คืออยู่ที่ลบ2นะคะ ฝั่งขวาก็ไปที่ลบ 1.7 ลบ 0.7 นะคะ ฝั่งซ้ายก็ลบ 1.7 ลบ 1.7 ลบ 0.7 แล้วก็ 1 ไปเรื่อยๆ แสดงว่าฝั่งขวาของเราก็จะมีค่าไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ตัวต่อไปถ้าแทนด้วย 4 นะคะ ถ้าแทนค่า x ด้วย 4 เราจะได้ y เท่ากับ 1 นะคะ ถ้าแทนค่า x ด้วย 5 เราจะได้ y เท่ากับ 3.3 ซ้ำนั่นเองค่ะมาดูที่สมการที่ 2 นะคะ y เท่ากับลบในวงเล็บ x บวก 1 ทั้งหมดยกกำลัง2ลบ3นะคะ เมื่อแทนค่า x เท่ากับลบ1นะคะ เราจะได้ y เป็น ขอโทษค่ะ เมื่อแทนค่า x เท่ากับลบ3เราจะได้ y เป็นลบ7นะคะ เมื่อแทนค่า x เท่ากับลบ2เราได้ y เป็นลบ4เมื่อแทนค่า x เท่ากับลบ1เราได้ y เป็นลบ3เมื่อแทนค่า x เท่ากับ0เราได้ y เป็นลบ4เมื่อแทนค่า x เท่ากับ1เราได้ y เป็นลบ7เมื่อแทนค่า x เท่ากับ2ได้ y เป็นลบ12เมื่อแทนค่า x เท่ากับ3ได้ y เป็นลบ19นะคะสำหรับข้อนี้เราก็จะเลื่อนไปที่ ดูตรงกลางนะคะ ตัวตรงกลางก็คือ ค่าของลบ3ได้ y ลบ3นะคะ ไปทางขวาจะเป็นลบ4ลบ7ลบ12ลบ19ถ้าไปฝั่งซ้ายก็จะได้เหมือนกันนะคะ เป็นลบ4ลบ7ต่อไปก็จะต้องเป็นเท่าไหร่คะลบ12นะคะ ตรงนี้เป็นลบ4ลบ5ฝั่งนี้ก็จะเป็นลบ12แล้วก็ลบ19ตามลำดับนะคะ ค่ะ ทีนี้เรามาเขียน กราฟกันเลยนะคะ แกน y นะคะ ก็คือแกนแนวตั้งนะคะ ครูพรจะให้เพิ่มครั้งละ2นะคะ ฝั่ง แกนแนวนอนนะคะ แกน x ครูให้ครั้งละ1นะคะ ตรงนี้ก็เป็นแกน x นะคะ ทีนี้ ตัวนี้ก็เป็นลบ2ลบ4ลบ6ลบ8ลบ10ลบ12ลบ14ลบ16ลบ18แล้วก็ลบ20นะคะ ค่ะ มาเขียนกราฟกันเลยนะคะ กราฟสมการที่1นะคะ y เท่ากับเศษ1ส่วน3ในวงเล็บ x ลบ1ทั้งหมดยกกำลัง2ลบ2นะคะ เมื่อแทนค่า x เท่ากับลบ3ได้ y เท่ากับ 3.33 นะคะ แทนค่า x เท่ากับลบ2นะคะ ได้ y เท่ากับ1แทนค่า x เท่ากับลบ1ได้ y เท่ากับลบ0.7แทนค่า x เท่ากับ0ได้ y ลบ1.7แทนค่า y เท่ากับแทนค่า x เท่ากับ1ได้ y ลบ2แทนค่า x เท่ากับ2ได้ y ลบ1.7แทนค่า x เท่ากับ3ได้ y ลบ0.7แทนค่า x เท่ากับ4จะได้ y เป็น1นะคะ แทนค่า x เท่ากับ5ได้ y เป็น 3.3 นะคะ เราได้ กราฟพาราโบลาของเราแล้วนะคะกำหนดด้วยสมการ y เท่ากับเศษ1ส่วน3 x ลบ1ทั้งหมดยกกำลัง2ลบ2นะคะ อีกสมการหนึ่งนะคะ y เท่ากับลบในวงเล็บ x บวก1ทั้งหมดยกกำลัง2ลบ3นะคะ มาแทนค่ากันเลย มาเขียนกราฟกันเลยนะคะ ถ้า x เป็นลบ3ได้ y ลบ7 x เป็นลบ3นะคะได้ y ลบ7 x เป็นลบ2ได้ y ลบ4 x เป็นลบ1ได้ y ลบ3 x เป็น0ได้ y ลบ4 x เป็น1ได้ y ลบ7 x เป็น2ได้ y ลบ12 x เป็น3ได้ y ลบ19ฝั่งนี้ก็จะเหมือนกันนะคะ ถ้า x เป็น4นะคะเราก็จะได้ y เท่ากับx เป็นลบ4ได้ y เท่ากับลบ12 x เป็นลบ5นะคะ ก็จะได้ y เท่ากับลบ19นั่นเองค่ะ เขียนกราฟได้เลย ก็จะเป็นพาราโบลาคว่ำนะคะเพราะหน้า a ยกกำลังสองของเราเป็นค่าลบนะคะ จะได้ออกมาเป็น สมการกำหนดด้วยสมการ y เท่ากับ ลบ ในวงเล็บ x บวก1ทั้งหมดยกกำลังสองแล้วก็ลบ3นั่นเองค่ะ สำเร็จแล้ว1ข้อนะคะ ดูข้อต่อไปเลยค่ะ ตัวอย่างที่6นะคะ เขียนกราฟของสมการ y เท่ากับลบ3ในวงเล็บ x บวก1ทั้งหมดยกกำลังสองบวก3นะคะ อีกสมการคือ y เท่ากับเศษ1ส่วน5 x บวก2ทั้งหมดยกกำลังสองบวกด้วย2นะคะเหมือนเดิมนะคะเราจะแทนค่าทั้งสองสมการด้วย ค่า x ที่เป็นค่าลบนะคะค่า x ที่เป็น0และค่า x ที่เป็นค่าบวกเพื่อหาค่า y ในแต่ละสมการนะคะมาดูที่สมการแรกนะคะ ถ้าแทนค่า x เท่ากับลบ3นะคะแทนค่า x เท่ากับลบ3จะได้ y เป็นลบ9แทนค่า x เท่ากับลบ2ได้ y เป็น0แทนค่า x เท่ากับลบ1ได้ y เป็น3แทนค่า x เท่ากับ0ได้ y เป็น0แทนค่า x เท่ากับ1ได้ y เป็นลบ9แทนค่า x เท่ากับ2ได้ y เป็นลบ33และแทนค่า x เท่ากับ3ได้ y เป็นลบ45เหมือนเดิมนะคะ ถ้าแทนค่า x เท่ากับลบ4นะคะ ก็จะได้ y เป็นลบ33แทนค่า x เท่ากับลบ5นะคะ จะได้ y เป็นลบ45ค่ะ ต่อมานะคะ สมการที่2นะคะ y เท่ากับเศษ1ส่วน5ในวงเล็บ x บวก2ทั้งหมดยกกำลัง2นะคะ แล้วบวกด้วย2นะคะ เมื่อแทนค่า x เท่ากับลบ3นะคะ ก็จะได้ y เท่ากับ 2.2 เมื่อแทนค่า x เท่ากับลบ2ได้ y เป็น2เมื่อแทนค่า x เท่ากับลบ1นะคะ จะได้ y เป็น 2.2 เมื่อแทนค่า x เท่ากับ0ได้ y เป็น 2.8 นะคะ แทนค่า x เท่ากับ1ได้ y เป็น 3.8 แทนค่า x เท่ากับ2ได้ y เป็น 5.2 และแทนค่า x เท่ากับ3ได้ y เป็น7นะคะ ในฝั่งนี้ก็เหมือนกัน เมื่อแทนค่า x เท่ากับลบ4นะคะ ก็จะได้ y เป็น 2.8 แทนค่า y เท่ากับลบ5ก็จะได้ ขอโทษค่ะ แทนค่า x เท่ากับลบ5นะคะ ก็จะได้ y เท่ากับ 3.8 นะคะ ต่อเป็นลบ6ลบ7นะคะ แทนค่า x เท่ากับลบ6ได้ y 5.2 และแทนค่า x เท่ากับลบ7ได้ y เป็น 7 นั่นเองค่ะ
ค่ะ เมื่อเราได้ค่า x และค่า y แล้วนะคะ เราก็จะมาเขียนกราฟพาราโบลากันเลยค่ะ แกนแนวตั้งนะคะ ก็คือแกน y ครูพรให้เพิ่มครั้งละ 5 นะคะ แกนแนวนอนนะคะ ก็จะเป็นแกน x ก็มีทั้งค่าบวกและค่าลบนะคะ ทีนี้เรามาเขียนกราฟกันเลยค่ะ สมการแรกนะคะ เมื่อ x เป็นลบ3ได้ y เป็นลบ9นะคะ x เป็นลบ2นะคะ ได้ y เป็น0 x เป็นลบ1ได้ y เป็น3 x เป็น 0 ได้ y เป็น 0 x เป็น 1 ได้ y เป็นลบ 9 x เป็น 2 ได้ y เป็นลบ 33 x เป็น 3 ได้ y เป็นลบ 45 นะคะ เพราะฉะนั้น x เป็นลบ 4 นะคะ ก็จะได้ y เป็นลบ 33 เหมือนกันนะคะ และ x เป็นลบ 5 นะคะ ได้ y เป็นลบ 45 นะคะ เขียนกราฟได้เลย ก็จะได้ พาราโบลาของเราคือ สมการ y เท่ากับลบ 3 ในวงเล็บ x บวก 1 ทั้งหมดยกกำลัง 2 บวก 3 นั่นเองค่ะ มาดูที่สมการที่ 2 นะคะ แทนค่า x เท่ากับลบ 3 นะคะ ได้ y 2.2 แทนค่า x เท่ากับลบ 2 ได้ y 2 ชิดกันหน่อยนะคะ เพราะว่า อัตราส่วนเราห่างกันเยอะ x เป็นลบ 1 นะคะ ได้ y เป็น 2.2 x เป็น 0 ได้ y เป็น 2.8 x เป็น 1 ได้ y เป็น 3.8 x เป็น 2 ได้ y เป็น 5.2 x เป็น 3 ได้ y เป็น 7 นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเหมือนกัน x ลบ 4 นะคะ x ลบ 4 ก็จะได้ y เป็น 2.8 x ลบ 5 ก็จะได้ y เป็น 3.8 x ลบ 6 ได้ y เป็น 5.2 และ x ลบ 7 ได้ y เป็น 7 นั่นเองค่ะ ได้กราฟออกมาเป็นแบบนี้ นี่คือกราฟของสมการ y เท่ากับเศษ1ส่วน5ในวงเล็บ x บวก 2 ทั้งหมดยกกำลัง 2 บวก 2 ค่ะ ครูพรพาทำ2ข้อแล้วนะคะ ครูพรจะให้นักเรียนทำเพิ่มนะคะ อีก2ข้อนะคะ คือข้อตัวอย่างที่7นะคะ แล้วก็ตัวอย่างที่8นะคะ ให้หา กราฟ ว่าตรงกับสมการในข้อใดนะคะ สำหรับวันนี้ครูพรขอจบไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ